แม่นว่าผู้ใดต้าน จาปองเป็นเลศ หยิกคิ้วตอด ปั้นหน้าอย่าเหลียวแลคำเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ เพื่อนๆทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ได้นำผญาย่อยนะครับมาฝากนะครับ เป็นผญาที่ได้มาจากหนังสืออินทิยานสอนลูกนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ผญาที่เตือนลูกๆทั้งหลายนะครับว่าอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะครับ เพราะว่าขึ้นขึ้นบทแรกนะครับ บอกว่า แม่นว่าผู้ใดจาต้านครับ แม่นผู้ใดต้านจาจาปองเป็นเลศหมายความว่าพูดแบบมีเลสไนนะครับ พูดกำกวมนะครับ หรือพูดแบบมีเล่ห์กลนะครับ ท่านไม่อยากให้เข้าไปแวะไปเวียนนะครับ มีลักษณะนี้แล้วลักษณะที่สองท่านบอกว่าหยิกคิ้วตอดปั้นหน้าอย่าเหลียวแลก็รวมความก็คือหมายความว่า ถ้าใครพูดไปด้วยนะครับ ยักคิ้วหลิ่วตาไปด้วย ปั้นหน้าปั้นตาไปด้วยนะครับ คนประเภทนี้ท่านบอกว่าอย่าเหลียวแลหมายความว่าไม่ต้องเข้าไปใกล้นะครับ แสดงว่าเป็นคนที่พูดมีเลสไนนะครับ พูดปากไม่ตรงกับใจนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นผญานะครับที่พ่อแม่สอนลูกนะครับ บอกลักษณะคนที่จะคบใครจะอยู่กับใครนะครับ ถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้ก็อย่าอย่าไปเหลียวแล อย่าไปให้ใจ อย่าเข้าไปใกล้นะครับ คุยได้ก็แต่อย่าหลงนะครับ คือหรือบอกอีกอย่างหนึ่งว่าไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าบทนี้นะครับ ตามที่ผมเข้าใจนี่ก็คือหมายความว่า น่าจะเป็นเตือนแบบลูกๆทั้งหลายไม่ว่าหญิงหรือชายเลยครับว่าถ้าคนพูดประเภทนี้นี่พูดด้วยเนี่ย ประเภทนี้ทั้งมีเลสไนทั้งยักคิ้วหลิวตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งท่านบอกว่า อย่าได้ไปข้องแวะนะครับคำว่าอย่าเลี้ยวแลเนี่ยหมายคำว่าเลี้ยวแลเนี่ยหมายความว่าอย่าไปข้องแวะ อย่าไปอะไรด้วยให้มันมากมายนะครับ หรือพูดอย่างหนึ่งว่าคนประเภทนี้นะครับ เป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจอ่าอันนี้เป็นสุภาษิตเป็นผญานะครับ ที่ท่านกล่าวไว้นะครับ เตือนลูกๆทั้งหลายนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ในตัวกับผมที่มีสติปัญญาน้อยนิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ